ลุงมักสาวนาใจไอ้สั่นอยู่บนเวที ออกลำคืนนี้ถึงความกันเกินทั้งนาย มาตกหลุมรักกันจังแล้วเด้อหัวใจ ฝากเสียงลอยไป ขอกอดน้องไว้ข้างก่อนลำใส่มันยำมันยำนำเธอคำคมให้ดีได้อายพ่อยเขียนให้ส่งถึง เส้นเส้นเกี่ยวกายบรรยายหักมาสมัครเป็นแฟนให้พิจารณาทางใน หรือว่าผู้ชายในสเปคก็มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใจอยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเกี่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวทีใส่ดวงนี้ ดวงนี้ยังหวังตั้งโตอยากไปถามต่อจอ ต่อจอเป็นแฟนแล้วไปเถอะย่านแต่เกิดเป็นสู่ค่อยค่อยหายจากศิลำก่อนได้ศิลเป็นแฟนน้อง เต้แต่แอบมอง มองมองใบหน้าสวยสวยหมอลำไม่รวยแต่หามันคงเหนียวแน่ บ่ยอมให้ไป ง่ายง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากแฟนแฟนส่งหักฝากให้คนดีใส่ไอ้หล่น ขอคนส่งสายตาซึ้งอ้าวคิดถึงคิดถึงเมื่อยามจะลงเวที อย่าลืมไอ้เด้อนัดเจอกันหลังเวที ก่อนลาคืนนี้สานสัมพันธ์ด้วยกันนานนานรับลมผ่านลงผ่านตะวันสุวีหลังเวทีอยากพอ อยากพอพ่อได้ไทยถามบอกจำจำ จำจำเอ้า เดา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  บอกย้ำย้ำหากว่าแม่นแฟนไผฝากแน่เด้อหัวใจ พี่หล่นลง อยู่ ตรงนอน ขอบคุณกำลังใจหนาไปที่น้ำแน่กันละกันครับขอเสียงคนที่สอดแจ้งได้เร็ว ขอบคุณครับ
ราชาเจ้านั่งสื่อพญาขอบพร้อมทั้งองค์เทวีผู้มเหสีเจ้า นั่งสนมเฝ้าบ่อริวัลเลี้ยงหล่อเชิญพระองค์ก้าวต่างไขขอต่อนิทาน
และถึงเวลาแสดงแล้วแนวใดดีเอ้ยสิเปิดมาน ก่อนสินำผลงานบริการพวกแม่ป่าหันมา เบาดอกจมมอง ละจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อพวกพ่อตู่แม่สนได้มนต์กอนอความโปกยกคู่ขายถวายแทนในหมู่แฟนพ้นย่อยอง ให้เสียงห้องล้อเสียงห่าวผู้สาวฟังนั่งกอดเขา ละจุดธูปบูชาทำขอทางนำเทพเจ้าให้มาเข้าดอกคำใจ ละคืดแนวใดก็ให้ได้ น้อให้ได้สมดังน้อใจหมาย ขอถวายเทียมทองเจ้าแม่ธรณีไทย ขุดนาคเนาในพื้นบาดาลเอ้ยดอกเมืองลุงแพ้ลิดมา ให้ห่อตุ่มขันบังหุ่มอย่าปล่อยวาง ยกคาถามากล่าวอ้างอย่าให้ยางงอผิดของ อมคาถาลิ้นทองให้เพิ่นมองอยู่ทั้งหัน งามปันพิมพ์ปันแต้มแฟนเลี้ยวแนมให้ใจอ่อนละยาง่วงเหงาหาวนอนขอวิงวอนตลอดสิ้น อินทา ไทย ให้ดวงมา ว่าเดนอ โอ้ย ละนาม
เชิญพระองค์ประทับพระบัลลังก์ก่อนพระเจ้าค่ะเดี๋ยวผู้ขาขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงเจ้าของรถโตโยต้าทะเบียนงองูจอจานหกเจ็ดสี่หนึ่งขอนแก่นกรุณาขยับรถด้วย ไม่ขยับในเด้อ
รถงองูจอจานงองูจอจาน
แมน
เขาเอิ้นบักจง
เอาบอกเอา
บักจงเอ้ย
คลิปนี้ผมขอไหว้คุณทั้งหลายผมขอโทษโปรดรับทราบสื่อขน่อยในเรื่องบองยินไก่ ข้าพเจ้าเองไม่น่าบาองค์ทอพญาขอม มีมเหสีเทวีอยู่เคียงเฮียงเยา
เทวีถวายบังคมเพคะเสด็จพี่
ที่ดาเดียวคือเจ้าไอ้คำยังขาดผู้จำต้องบอกให้หูในใจตั้งดังประสงค์ เทวี
เพคะ
ตอนนี้ลูกสาวไอ้คำของห่อขยายเป็นแสเป็นสาวแล้วเด้
แม่นแล้วเพคะ
ในความคิดของพี่ตอนนี้ คิดหาไอ้คำมีครูมีคองแต่งการแต่งงาน
โอ้
พี่เองอยากอุ้มอุ้มหลานซะเหลือเกินจะได้เทวี เห็นดีเห็นด้วยกับพี่บ่ล่ะ
เพคะ
แสดงความคารวะลูกหลาน
แล้วว่าโอนอนละพี่เอ๋ ย ละพี่เอ๋ย ขันพระองค์ตัดแล้วเทวีนี่บ่ว่า ผัวคือสร้างข้าวนาเมียนี่สิยังตาม ข้ามทะเลแม่น้ำเมียสิยัง นอตามไป พระองค์ตัดสินใจส่วนเมียคือเห็นพร้อมลูกสิยอมเอาผัวซ่อนนอนเตียงนั่นหรือบ่ เจ้าเป็นพ่อลองกล่าวเว้า ไว้น้ำเจ้า ผัวไอ้คำบังแดงนอ ลั่นนา เสด็จพี่เพคะ ถ้าเป็นพระประสงค์ของเสด็จพี่เทวีย่อมเห็นดีด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยเพคะ
ดีเลยเทวีจะสั่นเทวีล่องเว้ากับไอ้คำเบิ่งเด้อ
รับด้วยกล่าวเพคะเสด็จพี่
สวยปันนี่แล้วไปเห็นไอ้คำมาหาพ่อกับแม่เลยเห็นอย่างอยู่น้อเนาะ
ขอเดชะพระยาบังคมเกล้าพระเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้พระธิดาไอ้ครับพร้อมขอเฝ้าพระองค์แล้วพระเจ้าค่ะ
เอินมาหาพ่อได้หรอไป
อ่าเบิกตัวพระธิดาเข้าเฝ้าพระองค์บัดนี้เลย